อเมริกาโน่ไม่ใส่น้ำตาล แต่เปรี้ยวหวานฟุ้งฟิ้งกระดิ่งแมวเหมียว สกัดกาแฟด้วยเครื่อง ROK ถ้าลองแล้วจะรัก step แรกเหมือนเดิม ทุกเมนูชั่งกาแฟ สิบแปด กรัม เสิร์ฟนี้เป็นอเมริกาโน่เฮียใช้เป็นกาแฟคั่วกลาง เมล็ดใช้เป็นอาราบิก้าแม่ฮ่องสอน blend กับเมล็ดลาว ได้ความเปรี้ยวหวานฟุ้งฟิ้งแบบผลไม้สุก หอมลึกๆ นึกถึงดอกไม้สีเหลือง บดกาแฟเบอร์สอง ความละเอียดใหญ่กว่าผงแป้งนิดหน่อย แนะนำตามตรง ถ้าชงเป็นเครื่อง manual อยากให้ใช้เครื่องบดที่ดีหน่อย เพราะกลิ่นและรสชาติที่สกัดได้จะชัด และที่สำคัญจะกดง่าย ไม่ต้องออกแรงเยอะเลย สังเกตความละเอียดของผงกาแฟ จะละเอียดสม่ำเสมอ ขนาดใหญ่กว่าผงแป้งนิดหน่อย เคาะด้ามชงเบาๆ ให้กาแฟด้านล่างเซ็ตตัว เกลี่ยด้วยมาการองให้หน้ากาแฟเรียบเสมอกัน tamper สปริงช่วยให้ตั้งฉากโดยง่าย ใส่แผ่นกระจายน้ำช่วยเพิ่มแรงดัน เฮียใช้น้ำร้อน เก้าสิบแปด องศา เติมครั้งแรก หกสิบมิลลิลิตร ยกแขนเครื่องขึ้นแล้วเติมครั้งที่สองอีก สี่สิบ รวมเป็น หนึ่งร้อย เริ่มต้นกดที่แรงดัน สาม บาร์ สกัดน้ำกาแฟให้ได้ สิบมิลลิลิตร จากนั้นพักเพื่อบ่มกาแฟ สามสิบ วิ ครบ สามสิบ วิแล้วก็กดต่อ ในการกดครั้งแรกจะสกัดกาแฟได้ประมาณ สามสิบมิลลิลิตร จากนั้นให้เรายกแขนขึ้นแล้วก็กดต่อจนได้น้ำ หกสิบ จะสังเกตว่าเสิร์ฟนี้ crema ไม่หนา เพราะเราใช้แรงดันที่ สามถึงห้า บาร์ เพราะอยากควบคุมให้รสชาติเปรี้ยวหวานเหมือนผลไม้ ไม่ขมเท่าไหร่ สังเกตว่า ratio จะต่างจากเครื่องชง เพราะแรงดันต่างกัน โดยเครื่องชงจะใช้กาแฟ สิบแปด กรัม สกัดน้ำกาแฟออกมาเป็น สอง เท่า คือ สามสิบหก และสกัดด้วยแรงดันต่อเนื่อง สิบห้า บาร์ แต่เครื่อง ROK ใช้ปริมาณกาแฟ สิบแปด กรัมเท่ากัน แต่กดที่แรงดัน สาม บาร์ จึงดึงน้ำกาแฟที่สกัดได้เป็น หกสิบ ความเข้มข้นจะพอดี อัตราส่วนนี้เท่ากับเครื่องชงเลย รสชาติที่ได้ก็ต่างกัน ถ้าอยากรู้ต้องไปชิมร้านน้องๆเฮีย